สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกับนิยายวายเรื่องอดีตรักจอมราชันนะครับ เดินทางมาถึงตอนที่ 77 กันแล้วนะครับ วันนี้ชื่อตอนว่า พระชายาอินทารา ผมตัดสินใจที่จะพาอินทารากลับมาที่บ้าน กลับมาเพื่อเผชิญหน้ากับน้าแอนและทุกคนอีกครั้ง และในขณะนี้โทรศัพท์ถูกยึดครองไปตลอดกาลแล้ว เมื่อลงจากรถไปได้ อินทาราก็เดินถือโทรศัพท์ของผมเดินเข้าบ้านไป ไม่สนใจเสียงทักเสียงทายจากใครเลย <laughs> เจ้าตัวแสบ เจ้าซอมซน อินทาราเดินดิ่งเข้าไปนั่งลงที่โซฟารับแขกหน้าทีวีจอใหญ่ นิ้วมือเล็กๆ เขี่ยเลื่อนดูรูปของตัวเองวนไปมาซ้ำๆ ซ้ำแล้วซ้ำเล่าไม่มีเบื่อ ผมเดินยิ้มระไมตามหลังเจ้าตัวแสบของผมเข้ามาติดๆ โดยข้าวของที่หิ้วมาเต็มไม้เต็มมือ ก็เจ้าอินของผมไม่ช่วยถือของเลย เดินเล่นแต่โทรศัพท์มือถือ ดีนะที่ผมแวะเอาไปให้คนงานของน้าแอนไปส่วนหนึ่งแล้ว ถึงได้เบาแขนลงไปได้บ้าง พอเดินเข้ามาถึงในครัว ผมถึงกับยิ้มแห้งไปเลย เมื่อเห็นคุณแม่ของผมกำลังยืนทำหน้ายักษ์อยู่ในครัวพอดี แล้วจากนั้นผมก็โดนคุณแม่ลงโทษโดยการทั้งหยิกทั้งตีที่แขนและไหล่ซ้ายของผมทันทีที่ผมกลับมาให้เห็นหน้า โอ้ยโอ้ยแม่ครับ แม่ครับแม่ โอ้ย ผมขอโทษที่พาน้องออกไปข้างนอกโดยที่ไม่ได้บอกก่อนนะครับ โอ้ย ฮะ ท่านนะ ท่านนะ อย่าทำร้ายท่านพี่อีกเลยนะขอรับ น้องเอง น้องเป็นคนเอาของของท่านพี่ไปเล่นมิรู้ความ ให้ท่านพี่เขียนภาพให้ตั้งมากมาย ถ้าท่านนะจักลงโทษ ก็ลงโทษน้องเถิด อินทาราฟูมฟาย ร้องไห้โยเยเสียงดัง พร้อมกับพรวดพราดเข้ามา ห้ามคุณแม่ไม่ให้ตีผม จริงๆแล้ว ตั้งแต่เด็กจนโต คุณแม่กับคุณพ่อ ไม่เคยใช้ไม้แข็งกับลูกเลยสักครั้ง ยิ่งการตีด้วยแล้ว ไม่เคยเลย แต่ครั้งนี้ ก็เปล่าเลยเหมือนกัน คุณแม่ก็แค่แกล้งๆตีผมเบาๆ เพียงแต่ผมร้องเสียงดันลั่นไปหน่อยเท่านั้นเอง แต่คนที่คิดจริงจัง กลับเป็นเจ้าอิน ถึงขนาดร้องไห้ ที่เห็นคุณแม่ตีผม ผมจะต้องหลงเด็กคนนี้ วันละกี่รอบกัน เจ้าอิน เจ้าอินครับ พี่ไม่ได้เป็นอะไร ไม่ต้องร้องไห้นะครับ คุณแม่แค่หยอกเล่น จริงไหมครับแม่ ผมกับอินทาราหันควับไปมองหน้าคุณแม่พร้อมกัน ก่อนจะขยิบตาให้แม่ช่วยผมอีกแรง แต่ทว่าผมกลับถูกคุณแม่ของตัวเองแกล้งเขาให้ โดยการเงียบกริบแถมปฏิเสธคำขอร้อง คำขอความช่วยเหลือจากผมทันควัน แอบหนีพาน้องไปเที่ยวแบบนี้ แม่ไม่ปลื้มจริงๆ จากนั้นคุณนายวิการดา ก็สะบัดหน้าบึ้งตึง ใส่ผมแล้วเดินหนีไปอย่างหน้าตาเฉย ฮะ แม่โกรธจริงแฮะ ผมมองแผ่นหลังของผู้หญิงที่ยิ่งใหญ่ และแข็งแกร่งที่สุดในสายตาของผม ไปด้วยแววตาละห้อย และแล้วก็ต้องสะดุ้งเฮือก เมื่อเลื่อนใบหน้ามาหยุดสะดุดกับแววตาเศร้าที่คลอไปด้วยน้ำตากับริมฝีปากบางที่กำลังบิดเบี้ยวเป็นรูปพระจันทร์เสี้ยวคว่ำลงมา จนเต็มดวงหน้า ผมอ้าปากค้างเลยเมื่อเห็นหน้าของน้อง ที่กำลังกลั้นน้ำตาคลอเบ้า เหมือนเขื่อนที่พร้อมที่จะแตก หรือภูเขาไฟ ที่พร้อมที่จะระเบิดออกมาในทุกเมื่อ ผมโผล่เข้ากอดร่างบางไว้แน่น คราวนี้แหละที่เจ้าอินถึงกับปล่อยโฮออกมาลั่น เหมือนถูกเปิดสวิตช์สับคัดเอาท์เดินหน้าเต็มที่ บ่งบอกให้รู้ว่าน้องเขาแคร์คุณแม่ของผมมากแค่ไหน ผมเหม่อมองไปตามทางที่คุณแม่เดินหนีเข้าไป ที่ประตูหลังบ้าน เห็นคุณแม่เองยืนปาดน้ำตาเพราะสงสารเจ้าตัวเล็กของผม แต่แม่คงมีเหตุผลที่ทำแบบนี้ อย่างแรกเลยคือ ลงโทษผมที่ทำอะไรเอาแต่ใจโดยไม่คิดหน้าคิดหลัง อย่างหลังคงจะต้องการดัดนิสัยความซุกซนของเจ้าอิน สุดท้ายผมก็ต้องเป็นคนคอยปลอบประโลมเจ้าตัวแสบเพียงลำพังคนเดียว โดยการพาไปนั่งบนตักแล้วเลื่อนดูรูปที่เราถ่ายกันมาจากร้านกาแฟ จากตอนแรกที่ร้องไห้คร่ำครวญก็เปลี่ยนเป็นเสียงหัวเราะคิกคักในชั่วพริบตา จากนั้นก็เงียบกริบเพราะเผลอหลับไปบนตักของผม จนโทรศัพท์เกือบร่วงจากมือ ผมจึงจัดท่านอนให้น้องให้ดี แล้วหาผ้าห่มให้ ผมนั่งจ้องมองหน้าน้องอยู่นาน จนแม่มาสะกิดที่ไหล่ เพื่อขอคุยด้วย คงจะไม่พ้นเรื่องของวันนี้ ผมไปซะนาน จนไอ้พอดกับพี่กฤษกลับไปซะแล้ว ส่วนพี่นักรบก็ออกไปส่งงานให้อาจารย์ที่มหาลัยของพี่เขา เกิดอะไรขึ้นกับลูก บอกแม่ได้ไหม ผมกลัวครับแม่ ผมถอนหายใจ ออกมาด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ มีอะไรที่ลูกต้องกลัว ก่อนหน้านี้ แม่เห็นความมั่นใจในแววตาของลูกเสมอ ผมกลัวจะเสียน้องไป ลูกจะไม่มีวันเสียน้องไปอีก ลูกรู้ใช่ไหมว่านั่นไม่ใช่สิ่งที่น้องต้องการ ไม่ต้องกลัวนะลูก อ้อมกอดของแม่อบอุ่นเสมอ เปรียบเสมือนอ้อมกอดแห่งสายน้ำและขุนเขา ผมหลับตาลงรับเอาสัมผัสของแม่ เข้ามาไว้ในหัวใจ เพื่อเติมความมั่นใจให้กับตัวเอง หลายครั้งที่ผมสับสน และหลายครั้งที่ผมรู้สึกว่า ผมไม่ใช่ตัวผมเอง มาถึงตอนนี้ ผมรู้แล้วว่า ไม่ว่าผมจะเป็นใคร ผมก็คือผม ในขณะนี้ได้เวลาอาหารค่ำแล้ว คุณแม่ปลุกอินทาราให้ตื่นขึ้น ทันทีที่เห็นว่าแม่ไปปลุก เจ้าอินดีใจมาก กอดคุณแม่ แน่นไม่ยอมปล่อยตัวไปไหน น้ำเสียงเจื้อยแจ้วแว่วหวาน แทบจะไม่หายใจด้วย เพราะ เล่าเรื่องร้านกาแฟที่ผมพาไปเที่ยวมาแล้ว จากนั้นก็อวดรูปที่ผมถ่ายให้ เรียกให้ผมมาปลดล็อกหน้าจอให้ แล้วก็โชว์การเลื่อนรูปภาพให้คุณแม่กับคานทีดูอย่างคล่องแคล่ว พร่ำขอร้องให้ผมสอนการถ่ายรูปให้ เพื่อที่จะได้ถ่ายรูปให้กับคานที มหัศจรรย์ตรงไหนรู้ไหม เจ้าเด็กน้อยคนนี้ หัวไวจนน่าประหลาดใจ สอนครั้งเดียว ถ่ายรูปคนทั้งบ้าน ถ่ายรูปคุณแม่ ถ่ายรูปคานที ถ่ายรูปผม ถึงจะไม่ยอมแค่ไหน ก็ถูกบังคับด้วยน้ำเสียงออดอ้อน ยังเป็นท่าไม้ตาย ของเจ้าตัวเล็กเลยแหละ เครื่องมือของท่านพี่ มิมีรูปท่านพี่ ในเครื่องชนิดนี้เสียเลย ก็น่าเสียดายนักเทียว งั้น แม่ครับ ผมขอรูปคู่หน่อยครับ ได้สิจ๊ะ ผมยื่นโทรศัพท์ให้กับแม่ทันที แล้วตั้งท่าโอบไหล่บาง มืออีกข้างก็กุมที่มือของร่างบางนั้น นี่คือรูปคู่รูปแรก นับตั้งแต่ทั้งชาติก่อน มาจนถึงชาตินี้ รูปคู่ของเรา พี่รักเจ้าหนักหนา หาสิ่งเทียบ จะคิดเปรียบความรักสมัครสมาน ทั้งชาตินี้ ชาติหน้า ตลอดกาล ขอพบพาน รักเจ้าอิน ทุกชาติไป ถ้อยคำกรสดหลั่งไหลออกมาจากปากของผมโดยฉับพลัน โดยไม่ได้ตะเตรียม หรือร่างเอาไว้ก่อนแต่อย่างใด มันไหลออกมาเองอย่างง่ายดาย ในขณะที่ผมสบตากับยอดดวงใจของผมเพียงเท่านั้น จักให้น้อง เชื่อว่ารัก ประจักษ์จิต ห้ามความคิด ห้ามหัวใจ ยากหนักหนา ทำให้เชื่อว่ารักอย่างไร อีกสักครา แค่วาจา หาได้ พิสูจน์ใจ อินทาราผลักร่างหนาของผมออกจากร่างบางของตัวเอง แล้วเดินตรงไปยืนให้ห่างจากผมเป็นวา มีเหรอคนอย่างราชันวรมัน จะยอมแพ้เจ้าทหารชั้นผู้น้อย อย่างเจ้าอินทารา ผมก้าวขาตามไปหาเจ้าตัวเล็กอย่างไม่รีรอเลยเช่นกัน พร่ำวาจาเอ่ยออกมาจากดวงจิต ไม่เคยคิดเอ่ยต่อใคร นอกจากเจ้า จะกี่ภพกี่ชาติ ยังมี แค่สองเรา รักเพียงเจ้า หลงเพียงเจ้า เพียงผู้เดียว คุณแม่เปลี่ยนโหมดถ่ายรูปเป็นโหมดถ่ายวิดีโอของผมกับอินทารา ตอนที่เกี้ยวพารสีกันไปมา พี่นักรบกลับมากินข้าวเย็นที่บ้าน ท่านได้มาเห็นภาพเหล่านี้เข้าพอดี พี่ชายผมยิ้มแก้มแทบแตก ส่วนคานทีก็หัวเราะคิกคักคิกคักชอบใจใหญ่ เชอะ เป็นเพียงถ้อยวาจา ของราชัน ผู้มากรัก น้อยคนนัก จากรักจากทนท่านดังเช่นข้า วาสนาน้อย ยิ่งนักนะ เจ้าอินทารา หลงทางมา หลงรัก นักเล่นกล ฮ่าฮ่าฮ่า เจ้าอิน ผมหัวเราะกากออกมาทันที ที่ได้ยินบทกลค่อนขอดนั้น ก่อนจะต่อบทต่อกรกับเจ้าม้าพยศของผมต่อ หน้าหมันเขี้ยวจริงๆแปลกใจตัวเองอยู่แหละ ว่าทำไมถึงแต่งได้ ทั้งที่ตอนนี้ ผมกลับชาติมาเกิดแล้ว แต่ก็เอาเถอะ เอา ถึงจะขึ้นชื่อว่าเป็นราชัน ก็ใช่จักมากรัก ไม่มากนักแต่รักมากเพียงเจ้าหนา ต่อให้เอาหญิงงาม ประเคนใส่พาน ไม่ชายตา เพราะชายา อินทาราของข้า มีคนเดียว พี่นักรบถึงกับร้อง yes ออกมา เมื่อผมสามารถจบบทกลสดนี้ลงไปได้อย่างฉะฉาน พร้อมกับถลาเข้าไปกอดรัดร่างบางเล็ก เอาไว้ในอ้อมแขนแกร่งอย่างรวดเร็ว คุณแม่กับคานที ปรบมือเสียงดังลั่นเลย เจ้าอินเขินจนหน้าแดงกล่ำ ไม่รู้จะทำยังไง เลยมุดหน้าลงมากับอกกว้างของผม เพื่อหลบหนีความเขินอายนี้อย่างน่าเอ็นดู พระชายา พระชายาอินทารา เป็นพระองค์จริงๆด้วยเพคะ หม่อมฉัน <laughs> คิดถึงพระองค์เหลือเกิน <laughs> พระชายา จู่ๆนะแอน ก็ถลาเข้ามา ก้มลงกราบแทบเท้าของเจ้าอินของผม นี่มันอะไรอีกล่ะเนี่ย ให้ตายเถอะ จบตอนที่ 77 ลงไปแล้วนะครับ จะเกิดอะไรขึ้น กับเจ้าอินทารากับพี่จอมทัพ อีกหรือเปล่านะ แล้วจู่ๆน้าแอนทำไมพูดอะไรแบบนั้นออกมา หรือว่าโปรดติดตามรับฟังตอนต่อไปกันด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับนักเขียนปริยวิทย์คนนี้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดเข้าไปฟังนิยายเรื่องอื่นๆด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ